มีกันบ่ได้เด้ โอกาสบ่อยู่
ล็อกขาอยู่อยู่บ่วะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่ขอเกาะแหน่เด้อเล่ ขอมีเกาะแหน่เด้อ ดาเมจเวทสองตัว
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เรียกแบบนี้เป็น เรื่องนี้ก็ได้
นี่ของขวัญ เธอชอบมันไหม
ให้เจ้าพาข้อยเข้าเด้อ เจ้านั่นตั่วแทง
เหลืออีก10วินาที
เจ้ากวดสามเทื่อก็สิหมดแล้วแม่นบ่คลิป เดี๋ยวข้อยสิฟาร์มไปหาเจ้า เจ้าอย่าพึ่งเอาเด้อตัวน้อย เดี๋ยวข้อยสิไปบ่ฮอดสี่ บัดห่าเกิดแอ็กซิเดนต์
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวข้อยต้องฟาร์มไปหาเจ้า เจ้าไปเคลียร์ก่อนเลย เจ้าเคลียร์หน้าป้อมได้อยู่ กิลกอดเวลหนึ่งบ่โหดดอก เคลียร์ก่อน เดี๋ยวเด้อ สิเหนียวอยู่ไอ้บน
เอฟีราเป็นของข้า
เอาแวนทำอะไร รูดซะเลยใช่ไหม
Enemy has been defeated.
เล่บ่เอามังกรน้อยบ่เล่
อันไหนตัวจริงกันนะ
แกนท่าน
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ว้าขาเนี่ย ขาเนี่ยขาเนี่ย
บอกคือมัน รักคนนี้
ว้า ใส่อีก
อย่าคิดจะไปไหน
เอากิวกอดไปใส่
ไป
หึ หึ กิวกอดไปใส่บ่เล่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว้า
เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
ตาตาตา
ไม่ต้องตกใจ
You have defeated an enemy.
เล่นกับโอเล่ก่อนเด้อเล่เล่ถอยมาก่อนเล่เล่ถอยมาก่อน
ไป
An ally has been defeated.
มีอยู่
ข้าอยากได้อะไรก็ต้องได้
มาหน้าเบิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
มันบ่เล่นวะ
You have been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อืมได้เว้ย
An enemy has been defeated.
อย่าวิ่งหนีข้านะ
อีหยังวะแว่นถือให้ยาเตะกดวะ ตัวต้นเกมโดนตัวเลทเกมกดวะ
อันไหนตัวจริงกันนะ No, no, no.
ไม่ได้ของอะไรสิ่งเดียว
ชิ้นเดียวก็พอแล้ว เคลียร์เลยเคลียร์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 
เดี๋ยวกูเนี่ย
มันเอาไปแล้ว
เอาไปเดียว
แว่นอยู่กลาง
กลิ่นอาย ของแม่จังเลย
แว่นอยู่กลางแว่นอยู่กลาง
เพื่อสีแดง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กำลังไปหานะ
แว่นเกือบแตก เออ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ฟีร่า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เป็น
An ally has been defeated.
คือตอนอยู่ใกล้
You have defeated an enemy.
มันเหลือผู้ใดเทิง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
พี่ลงรับ ล่างหน่อยพี่
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์กลาง
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
พี่กดได้มั้ง ให้โอเลขึ้นไปข้างบนเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กิวก๊อตอยู่นี่วะ
คนที่พิเศษที่สุดของข้า
กลางสามตัว เปิดไหมพี่ มันโยกขึ้นไปบนหมดเลย
กำลังไปหา
เอาได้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 พี่มีพนิษอยู่
อย่าคิดจะไปไหน
พี่มีสกิลปลาอยู่ มาถาเติมเนี่ยมาถาเติมเนี่ยบัดหานมาหลาย ซิ่วก็บ่เห็น
เซฟีร่าเป็น
ไอ้ซิ่วโผล่บนซิ่วโผล่บน
ข้าอยากได้อะไรก็ต้องได้
ตาตา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอามันวาบมาแล้วมันวาบมาแล้ว
สามตัว
ซ่อน
Onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ห้องฝ่าออกกลาง
An ally has been defeated.
กลางเข้ากลางเข้า
ได้สองได้บ่สอง
Your tower has been destroyed.
เอา อยู่กันสองคนตอนนี้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ออกตาออกออกตาออก
ถึงกลิ่นอาย
เลียนใส่เลยตาเลียนใส่เลย
แม่จังเลย
ซิวบ่อยู่แล้ว ดักนี่ตา
กำลังไป
กำลังไปหานะ
ปุ้มปุ้มนั่นปุ้ม
วัด มาวาบไก่โพดลูกพี่
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว
เสียง
เล่เคลียร์เคลียร์แล้วขึ้นรถได้บ่เล่เดี๋ยวข้อยสิดักท่าอยู่กลางทาง มาไป มาเลย มาเลย มาเลย
ที่สุดของข้า
An enemy has been defeated.
โอ้โห
โอ้
Double kill.
เจ้าซ่อนนะ ข้า
Onslaught.
แดนทางการเลยนะ
ทันบ่วะ
ที่ไปหาเจ้า
อืม
กำลังไปหา
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
เอาได้คิวเสยยืนเมืองได้ว่าหั่น
เลือดไปคือ
มันคือสับข่อยบ่เข้าวะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เงินห่างกันอยู่ เท่าใด800
เปิดได้เลย
เปิดเป็นสองคน
เจ้าซ่อนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอกอดหน่อย
เฮารับอยู่เฮารับอยู่ ไปทางพุ่นเลยก็ได้ตา
สอง
เขาไปสตันก่อนได้บ่
เป็นของข้า
สองพัน
รู้สึก
ไปเติมหมู่เลยตาไปเติมหมู่เลย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายสาม เออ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  <laughs> ดันไปสักดันไปย่างก่อน
มาเลย
อืม
เชื่อเขาไปเอาเล่นว่า เดี๋ยวอยู่อะไร
สวบรถวะดิ
<laughs>
จะไปเติมเลือดแต่ ทูเลียนช็อตไต
รวมกันเราอยู่ เจ้าซ่อนนะ ข้า
Your team has destroyed a tower.
มีขี่ป่ะ ขี่รถบ่เลย อืมปิดหลังปิดหลังปิดหลัง
Ultimate. You have defeated an enemy.
บนได้บนได้ให้โอเล่ไปไล่กลางมา
ท่านคือคนที่
Onslaught.
กลางมาว่าเปิดดาบไป ถอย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 มาเปิดดาบ
ไม่ต้องตกใจ
Dead wrong.
กำลังไปหา
โอ้โห โหดเด้อวะ บ่แห้งแต่ว่ามันป่วนเนาะ
ขอกอดหน่อย
ปล่อยบนเด้
ไม่ต้องตกใจ
เราปล่อยบนเด้อ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ซิวโคบนซิวโคบน แตกแล้วแตกแล้ว ซิวโคบนนะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจาก
โอ้ยเละเละปิดหลังไว้บ่เละ มึงซิวไว้เละมึงซิวไว้ ข้างล่างเข้าข้างล่างเข้า
Your team has destroyed a tower.
เจ้าซ่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
เซฟีร่า
บนต่อบนต่อดากกำลังจะเข้า
You have defeated an enemy.
กำลังไปหานะ
<laughs> ข่อยจะแตก
Team has destroyed a tower. Double kill. Shut down.
เอ้ยโดนชัตดาวน์
An enemy has been defeated.
แลกกันคนละหมัด
ไม่ต้องตกใจ
เออคลิปยังมันเข้าอยู่เจ้าเปล่าโอ้เข้าแล้วบ่
ขอกอดหน่อย
10กว่านาที อืมใช่ อืม ล็อกขาอย่างเดียวเลยว่าติ